สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคืนวันพฤหัสบดีในรายการเจาะใจกับเรื่องราวดีๆ ที่มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยของฟรีมาฝากท่านผู้ชมครับเป็นของดีอีกเช่นกัน
ครับ
เจาะใจเคยได้มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวของคุณหมอเทวดา
ครับ
คุณหมอสมหมายทองประเสริฐ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีท่านผู้ชมให้ความสนใจเยอะมากนะครับ เราก็เลยร่วมกับคุณหมอทางรายการร่วมกับคุณหมอผลิตเป็น ดี วี ดีขึ้นมา
เป็นดี วีดี ฮะ
หนึ่งร้อยแผ่น แล้วก็จะแจกฟรีให้กับท่านที่มีความสนใจในเรื่องนี้
ใช่ครับ เพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เป็นเป็นข้อมูลด้วยนะครับ
ครับ
สามารถติดต่อเข้ามาได้ สาม ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะครับ เจาะใจ at jslglobalmedia dot com นะครับหรือเข้ามาที่
ครับ
Facebook ก็ได้ Facebook เจาะใจก็ J O H J I
ครับ
ตรงๆเลยนะครับ หรือว่าใช้จดหมายก็ได้
จดหมายธรรมดาก็ได้ก็ตามที่อยู่ข้างล่างนี้
ครับ แล้วเราก็ไม่ไม่จำเป็นต้องแจกให้เฉพาะกับบุคคลธรรมดานะครับ จะเป็นโรงพยาบาล จะเป็นหน่วยงานสาธารณสุขใดๆเนี่ย สามารถติดต่อเข้ามาได้
ก็ได้
หนึ่งร้อย ท่านแรกครับ
ครับ มาถึงเรื่องของเนื้อหาของเจาะใจในคืนนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมว่าเข้มข้นนะครับถ้าเป็นภาพยนตร์เป็นละครก็ต้องเป็น เรื่องผจญภัย
อืม
ชีวิตรันทด สืบสวนสอบสวนมีครบทุกรสชาติเลยทีเดียว
ครับ
ก็มีคำถามว่าถ้าหากคุณนัทถูกบริษัทบอกว่าคุณขโมยเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านคุณจะทำอย่างไร
โอ้โห ขโมยจากบริษัท
ครับฟ้องเลยว่าคุณเป็นขโมย
เงินขนาดนั้นเนี่ย คือคือมันยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้นึกไม่ออกนะ ถ้าว่าว่าเราจะแก้ยังไง ว่าเราจะจัดการกับเหตุการณ์นั้นยังไง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ย เงินขนาดนั้นรับรองว่า
เรารับผิดชอบไม่ไหวแน่
รับผิดชอบไม่ไหว ต้องสู้หรือยอมแพ้ คงจะนึกไม่ออก
ครับ
ผมว่าเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยฟังจากเจ้าตัวเองเลยดีกว่า
ครับ
นะครับ รายการเจาะใจขอต้อนรับคุณศรินทร เมธีวัชรานนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ ต้องถามว่าเมื่อกี้เราเล่าเรื่องว่าถ้าถูกฟ้องว่าขโมยเงินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้าน
ครับ
เอาเรื่องย่อๆกับมันเป็นเหตุการณ์อะไรยังไงครับ
อืม
คือเมื่อสักหลายสิบปีก่อน
ครับ
ครับ
ดิฉันเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
ครับ
พอออกจากตำแหน่งปั๊บ ถูกฟ้อง ว่าดิฉันได้ฉ้อโกงยักยอกเงินบริษัทเป็นจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านบาท
นี่คือเหตุการณ์หลายสิบปีก่อน
หลายสิบปีก่อน
ถ้าเป็นสมัยนี้มูลค่ามันก็คงเป็นพันล้านอะไรอย่างนี้นะฮะ
เป็นพันล้าน
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองเพื่อต่อสู้ฝ่าฟันจนยืนยันว่าฉันบริสุทธิ์เนี่ยนานกี่ปีครับ
สิบสี่ปีค่ะ
สิบสี่ปี
สิบสี่ปี
ผมใช้คำว่าเป็นสิบสี่ปีที่ทนทุกข์ทรมานได้ไหมฮะ
มากกว่านั้นอีก
หนักกว่าหนักกว่าคำนี้อีก
<laughs> หนักกว่า หนักกว่าคำนี้อีก
สุดท้ายเรื่องราวผ่านมาจนถึงว่าการพิสูจน์ได้ว่าเราบริสุทธิ์แล้วแถมว่าไม่ฟ้องกลับเขาด้วยซึ่งสามารถเรียกมูลค่าได้เป็นร้อยล้านเช่นกันไม่ทำ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ทำ
ไม่ทำไม่ฟ้องกลับ
ไม่ฟ้องกลับ
ไม่ฟ้องกลับ
อืม
อะไรเป็นแรงผลักดันอะไรเป็นพลังงานขับเคลื่อนให้เราต่อสู้และฝ่าฟันมาได้แล้วก็ไม่ไม่ไม่ฟ้องกลับด้วย
ดิฉันสามารถให้อภัยผู้ที่ทำร้ายดิฉันได้
อืม
เพราะพระพรของพระเป็นเจ้า
ครับ
ดิฉันตัดสินใจไม่ฟ้องกลับ
อืม
เพราะพระเป็นเจ้า
เพราะพระผู้เป็นเจ้า
อืม
พระเป็นเจ้า
ครับเรื่องราวที่เข้มข้นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับเพราะผมมั่นใจว่าเจาะใจวันนี้เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะท่านที่กำลังต่อสู้ในชีวิตแต่ผมคิดว่าทุกท่าน
ครับ ครับ ทุกคนต้องมีเรื่องให้ต่อสู้อยู่แล้ว
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ช่วงนี้นะครับเราไปพบกับ ยามาฮ่าอาสาทำดีกันก่อนครับเชิญครับ
ก็ได้ตำแหน่งเป็น นักการตลาดสตรีคนแรก ของบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์แห่งแรกของประเทศไทย
เพื่อยืนยันความเก๋ในยุคนั้น
นี่
ถ้าถ้าเด่นดังจริงต้องได้ลงปกหนังสือ
ครับ
ผมจะเสนอคุณด้วยความท้าทายแต่งตั้งคุณเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อย่างเต็มภาคภูมิเลย
เมื่ออายุยี่สิบห้าเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะยี่สิบห้า
โอ้โห
ดิฉันบริหารมาประมาณห้าปีกู้เงินมาเพื่อซื้อหุ้นใหญ่ที่สุด
อืม
ครับ
แค่นั้นเองโกรธมาก แกก็ชี้หน้าบอกว่า จำไว้คุณหนุ่ยวันหนึ่งคุณจะเสียใจ ก็ขอเปรียบได้ไหมว่า ถูกเลี้ยงดูมาเหมือนกับไข่ในหิน
อืม
แต่ชีวิตช่วงนั้นหลังจากนั้นเนี่ยดิฉันเปรียบตัวเองว่าเป็นไข่ในหินที่ถูกปอกเปลือกแล้วถูกโยนลงไปในกระทะน้ำมันเลยชีวิตมันไม่มีค่าแล้วมันไม่มีเหลืออะไรแล้ว
อ๋อเหมือน
ฝุ่นบนพื้นมันยังมีค่ามากกว่าชีวิตเราในขณะนั้นเนี่ยดิฉันกลับไปไม่มีคนให้พบเลย ความรู้สึกมันเป็นยังไงรู้ป่ะ มันเหมือนกับเราเป็นสุนัขข้างถนนที่ทุกคนเมินหมดฉันต้องตายให้ได้ก็เลยคุกเข่ากลางห้องสวดต่อพระเจ้าแล้วตะโกนเลยบอกว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดมานำชีวิตลูกไปเถิดแต่มารู้ตัวอีกทีสะดุ้งตื่นเพราะว่า มีเหมือนกับความคิดที่ไม่ได้คิดแปลเป็นภาษาไทยว่า
ว่า
อย่าท้อถอยลูกรัก วันหนึ่งความจริงจะปรากฏพระเจ้ามีงานให้ลูกทำ
เจาะใจอาสาทำดีโดยยามาฮ่า การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเรื่องที่สำคัญต่อเยาวชนของชาติเป็นอย่างมาก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีเด็กไทยอีกหลายคนที่ขาดโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเนื่องมาจากความยากจนนั่นเอง
ก่อนน้องจะได้รับทุนเนี่ยก็ค่อนข้างจะขาดแคลนทางด้านทุนทรัพย์ ต้องไปรับจ้างเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ จุนเจือทางบ้าน
เมื่อก่อนจะต้องไปรับจ้างนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ได้ร่วมมือกับมูลนิธิกองทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนาหรือ อี ดี เอฟ มุ่งหวังอย่างเต็มเปี่ยมที่จะเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังแก่เยาวชนที่มีความต้องการศึกษาต่อ โดยได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดโอกาสในการศึกษาปีละ ยี่สิบ ทุน เพื่อพัฒนาให้เยาวชนมีศักยภาพทางการศึกษาเพิ่มมากขึ้น
ในแต่ละโรงเรียนเราจะมีคุณครูนะฮะคอยคัดเลือกเด็กที่ยากจนต้องการที่จะเรียนหนังสือเขาจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ในเรื่องของชีวิตของสังคมเราต้องถือว่าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางผู้บริหารเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาศักยภาพของคน
หนูขอขอบคุณบริษัทยามาฮ่าและกองทุน อี ดี เอฟ นะคะ ที่ให้การสนับสนุน และหนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมก็รู้สึกดีใจมากครับได้ทุนเรียนผมก็อยากให้เรียนสูงอยากจะขอบคุณ ผู้ส่งทุนแหละครับ อยากจะขอบคุณหลายๆเลยครับ
สนับสนุนโดย ยามาฮ่า
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ New Corolla Altis Beyond Definition ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย ทำอะไรด้วยกันก็ได้แค่อาทิตย์ละครั้งครอบครัวอบอุ่นแข็งแรงสารรักจาก เอ ไอ เอส Echo Group บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ดสูตรใหม่รวมวิตามิน บี แปด ชนิด
คุณผู้ชมครับมีใครสักคนเคยบอกผมไว้ว่าคนเราเนี่ยมีชีวิตเพื่ออะไรเรามีชีวิตเพื่อการเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์ รายการเจาะใจในคืนนี้ถ้าหากท่านผู้ชมคิดว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์และคิดว่าทุกข์ของเรายิ่งใหญ่มากเรากำลังมี กรณีศึกษา case study ในการเผชิญหน้ากับความทุกข์อันยิ่งใหญ่ให้ท่านได้ชมก็คือกรณีของพี่หนุ่ย นะครับว่าเป็นอย่างไรชีวิตเริ่มต้นด้วยความงดงามเรียนจบก็เป็นดาวรุ่งทั้งสวยทั้งดังทั้งเก่ง
ครับ
<laughs> ถูกไหมฮะลองเล่าให้ฟังหน่อยครับตอนนั้นครับ
อืม
ตอนนั้นดิฉันจบจากมาแต่นะคะแล้วก็ไปต่อปริญญาตรีทางธุรกิจจากสหรัฐอเมริกา
ครับ ครับ อืม
จบปริญญาตรีด้วยอายุเพียง ยี่สิบ
โอ้
อืม
เกียรตินิยมด้วย
ครับ
อ่า
จบกลับมาในตอนนั้นปีคศหนึ่งเเก้าหกเก้า
ครับ
ประเทศไทยเพิ่งมีบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เป็นแห่งแรก
อืม
บังเอิญมาแม่ซึ่งเป็นอธิการของโรงเรียนมาแต่แนะนำให้ไปสมัครงานที่บริษัททิสโก้
ครับ
ครับ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นบริษัทขายน้ำมัน
อืม
มันบอกไม่ใช่เป็นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์
อืม
เพิ่งเป็นบริษัทแรกในประเทศไทย
อืม
ครับ
ก็ไปสมัครเขามีกฎเกณฑ์ไว้ว่าหนึ่งต้องเป็นนักเรียนนอกสองต้องเกียรตินิยม
เข้าหมดเลยเราเข้าหมดเลย
เออเราเข้าหมดเลย
ฮะ
ครับ
ไปสัมภาษณ์เสร็จจบปั๊บเรียบร้อยเขาก็รับ
อืม
ก็ได้ตำแหน่งเป็น
อืม
นักการตลาดสตรีคนแรก ของบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์แห่งแรกของประเทศไทย
เพื่อยืนยันความเก๋ในยุคนั้น
อืม นี่
ถ้าถ้าเด่นดังจริงต้องได้ลงปกหนังสือ
ครับเรียกว่าเป็นเซเลบริตี้ของสมัยนั้นเลยนี่กุลสตรีฉบับธันวาสองห้าหนึ่งหกตอนนั้นได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมบางกอกโทสมิสเทรสคลับ
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นสมาคมอะไรฮะ
เป็นสมาคมฝึกพูดสตรีนานาชาติ
อืมครับ
ดิฉันเป็นนายกสมาคมที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์คือเป็นอายุยี่สิบสอง ยังไม่มีใครทำลาย
สถิตินี้
สถิติตรงนี้ใช่ค่ะ
ฮะหน้าที่การงานไปถึงไหนยังไงครับ
ฮะ
พอจากทิสโก้ก็ไปทำงานต่อ Chase Manhattan Investment ตอนหลังเขาเรียกว่าสีมิตร
ครับ
แล้วต่อมาอีกสักพักใหญ่ๆอีกห้าปีต่อมา
ครับ
ก็มีกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่แห่งหนึ่ง
ครับ
เชิญให้ไปพบปรากฏเราไปถึงท่านก็คุยเรียบร้อยท่านก็บอกว่า คุณได้เงินเดือนอยู่เท่าไหร่
อืม
ดิฉันก็บอกไปตอนนั้นนะฮะพอพูดเสร็จปั๊บท่านก็บอกว่ามาทำงานกับธนาคารผมไหม
อืม
ผมให้เงินเดือนคุณสองเท่าถามคุณดูกับคุณนัทว่าถ้าตอนนี้มีคนบอกมาทำงานกับผมไหมผมให้เงินเดือนคุณสองเท่า
อืม
อืม
คุณ
ผมว่าคนส่วนใหญ่คงไม่ปฏิเสธ
ไปไหมคะ ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคุณดูไปไหม
เลยมาอีกสองร้อยก็เอาแล้วครับ
แสดงว่าแสดงว่าดิฉันเป็นคนโง่มากเลยพอทัน
คือปฏิเสธเลยเหรอฮะ
คืออย่างนี้ทันทีทันใดที่ท่านบอกว่าคุณมาทำงานกับผมไหมผมให้เงินเดือนสองเท่าดิฉันนึกทันทีว่าเอ๊ะถ้าเราตอบรับเนี่ยแสดงว่าเราถูกซื้อได้ด้วยเงิน เพราะถูกคุณพ่อคุณแม่สอนมาตลอดถูกมาแม่สอนมาตลอดว่า
อืม
อย่าให้เงินซื้อเราได้
ถูกต้อง
เหมือนผมเลยครับเงินซื้อผม
อืม
เอาก็เมื่อกี้บอกสองร้อยซื้อได้
ไม่ได้ แต่เช่าได้ครับ
<laughs> ทีนี้ก็เลยตอบทันทีไปว่าท่านคะหนูไม่ได้ทำงานด้วยเงินเพราะว่าอยู่กับคุณ
อืม
อืม
พ่อคุณแม่ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ออกจากห้อง
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็ต่อมาเนี่ยปรากฏว่าสักพักใหญ่ๆ ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เชิญไปพบที่ธนาคารอีกปรากฏว่าท่านก็บอกคราวที่แล้วผมเสนอ
เงิน
งานคุณหนุ่ยด้วยเงินคุณปฏิเสธ คราวนี้ผมจะเสนอคุณด้วยความท้าทาย
อืม
ธนาคารของผมกำลังจะเปิดบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์
อืม
คุณหนุ่ยมาเป็นผู้ก่อตั้งกับผมไหม ผมจะไม่เสนอเงินเดือนคุณ
แต่เป็นผู้ก่อตั้งเลยเออท้าทาย
เอาไหม ตอนนั้นอายุยี่สิบห้า
ฮะ
คุณดูตอนนี้ยี่สิบห้ายัง
เลยมานิดนึงครับ
นิดเดียวนะ อายุยี่สิบห้าเราก็ตกใจคือมันเหนือความคาดหมายใช่ไหม
อืม
เราจะตอบรับจะตอบปฏิเสธในขณะนั้นก็ไม่กล้าก็เลยบอกขออนุญาตกลับบ้านไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ครับ
คุณพ่อก็บอกว่าโอกาสแบบนี้อาจจะมีผ่านมาในชีวิตครั้งเดียว
ครับ
ถ้าโอกาสนี้หลุดไปก็อาจจะไม่มีคนมาเสนอนี้อีกรับเถอะลูกก็เลยกลับไปเรียนผู้ใหญ่ท่านนั้นบอกว่าหนูขอรับงานท้าทายอันนี้แต่ถ้าภายในหกเดือน
ครับ
หนูทำไม่ได้หนูลาออกเอง
อืมครับ
อืม อืม
แล้วก็เพื่อให้มีคนที่ช่วยเป็นพี่เลี้ยง ท่านก็เอาผู้ใหญ่อีกคนนึงนะคะซึ่งเป็นผู้ใหญ่มากจากธนาคาร
ครับ
มาเป็นพี่เลี้ยงโดยให้ตำแหน่งเป็น จี เอ็ม ตอนนั้น
ครับ
ก็คือเป็นผู้จัดการทั่วไปให้ดิฉันเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปก่อน
อ่า
อืม
ตอนก่อตั้งนะฮะ
ครับ
ครับ
เวลาผ่านไปสามเดือน ท่านก็เรียกไปพบบอกคุณหนุ่ยผมว่าคุณไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้ว ผมจะเอาผู้ใหญ่ท่านนี้กลับธนาคารแล้วแต่งตั้งคุณเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่อย่างเต็มภาคภูมิเลย
เมื่ออายุยี่สิบห้าเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะยี่สิบห้า
โอ้โห
เร็วมากอะไรที่ทำให้อายุยี่สิบห้าแล้วแล้วเขาเขาชวนไปเป็นกรรมการผู้จัดการ
ก็เคยคิดเหมือนกันนะฮะ
ฮะ
ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะดิฉันเป็นคนทำงานหนัก เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าพูด แล้วดิฉันมองย้อนหลังนะฮะ อาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้
เป็นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ขนาดใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ต่อมานี่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเป็นโบรกเกอร์ที่ใหญ่ที่สุดติดอันดับถ้าในยุคนั้นเนี่ย
ฮะฮะ
รู้จักหมดทุกคน
เอ่ยชื่อก็รู้จักอะ
ครับ
อ่าเอ่ยชื่อก็รู้จัก
ฮะ
อืม
ใช่
ถ้างั้นพูดถึงขนาดนิดหน่อยละกันก็คือว่าสินทรัพย์ของของบริษัทนี้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยค่ะเงินทุนเนี่ยยี่สิบห้าล้านแล้วก็เพิ่มเป็นสี่สิบล้านดิฉันบริหารมาประมาณห้าปีทำให้เงินทุนนั้น
ฮะ
งอกเงยเป็นสินทรัพย์ประมาณเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนก็เยอะเยอะมากเลยนะฮะ
เยอะมากครับ
ครับห้าปีจากการที่เริ่มเข้าไปตอนยี่สิบห้าก็ตอนนี้ประมาณสามช่วงนั้นประมาณสามสิบ
ใช่ค่ะใช่
อายุถึงสามสิบนี่ถึงพันล้าน
สามสิบ เพิ่งกำลังจะเป็นสาวไหมสามสิบเนอะ
ฟังดูนี่คือเรื่องราวที่ดีแต่แล้วมรสุมก็จะเข้ามาสู่ชีวิต
อืม
เกือบเกือบมายังไม่มา
มันมาตอนไหนครับ
สามสิบเนี่ยนะพอดีช่วงนั้นท่านผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านเป็นประธาน
ครับ
ครับ
ท่านอยากจะเกษียณก่อนอายุ
ครับ
แต่ท่านอยากจะเกษียณท่านก็เลยมาปรึกษาว่าเนี่ยท่านจะขายหุ้นของท่าน ซึ่งเป็นหุ้นใหญ่เลยนะฮะปรากฏว่ามีผู้ใหญ่เยอะเลยในวงการที่อยากจะซื้อเพราะบริษัทดังมาก
อืม
ครับ
ดิฉันเองตอนนั้นอยู่เป็นกรรมการที่นู่นที่นี่ก็มีผู้ใหญ่บอกว่าทำไมคุณหนุ่ยไม่ซื้อเองล่ะโอ้โหเราจะไปเอาเงินที่ไหนเยอะแยะใช่ไหมฮะก็มีผู้ใหญ่บอกไม่เป็นไรผมสนับสนุนคุณเอง ดิฉันก็ไปกราบเรียนท่านประธานว่าขายให้หนูได้ไหมท่านบอกโอ้จริงๆเหมาะสมที่สุด
มูลค่าประมาณเท่าไหร่ฮะต้องหาเงินมาเท่าไหร่ฮะ
หาเงินหลายสิบล้าน
สมัยนั้นนะสมัยนั้นนะ
ใช่หลายสิบล้านโดยที่กู้เงินมาเพื่อซื้อหุ้นใหญ่ที่สุด
ครับ อืม
ครับ
พอซื้อเสร็จจำได้เลยนะฮะไปเลี้ยงฉลองเปิดแชมเปญ ที่ออเรียนเต็ล
อืม
โอ้โห